สวัสดีสุพิโลมาแล้วค่ะ สุพิโลยายแมวมาแล้วมึงดูล่ะ สะออนเนาะ นะ นะ เบิ่งเอา เบิ่งเอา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  เป็นปลาเลย สะออนหลาย ตีนจะไปเหยียบเอาเด้อเนี่ยคนนะมึงดู พี่น้องคือ เท่เลย ออนไลน์เพื่อนๆมึงดู เก็บซอยกัน เก็บเห็ดซอยกัน คุณพี่แม่ไม่ได้ใส่ถุงมือพี่ก็บาดเสียวอยู่
ใส่เสื้อเหลือง
มือพี่จก โอ้ยนี่น่ะ เต็มเลยเพื่อนๆดูตัวนี่ ยายแมวมาเก็บซุปพิโลแล้ววันนี้ดูตัว ซุปพิโลว่าเวโล ปาลียอน ความสุข ความสุขของยายแมวเห็นแล้ว เต็มเลยเพื่อนๆเอ้ยดูตัว อยากดูวันนี้ มาเก็บเห็ดแล้ว ยายแมวจะขึ้นไปหาปลามันก่อนเด้อ นะ โอ้ย สะออนหลายมึงดู นี่ค่ะเพื่อนๆดูตัว เต็มเลย งามงามตัว ค่อยไปตัดก้นมันเอาเนาะ ยายแมวเก็บขยะไปเนาะ พาเก็บเห็ดวันนี้มันพาเก็บเห็ดโอ้ย สวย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  ยายแมวพาเก็บเห็ดนะคะวันนี้ นี่แหละความสุขของยายแมวเจอแล้ว น้องพามาหาความสุขเจอแล้วมือนี่ โอ้ยกุ้งเลย เจอแล้วค่ะความสุขของยายแมว ยายแมวว่าเอาขยะออกดิกุ้ง
พี่แมวก็จะเก็บที่บ้านพี่แมวเอาอัน
พี่โลภพี่เห็นแล้วพี่โลภ
พี่แมวเอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ
อืม
ไปแกงสุกก็แซ่บ
ค่อยไปเอานั่นค่อยไปเอาปัดปัดขนออกเนาะ
จ้า มื้ออื่นพี่แมวก็ได้ไปใส่พี่แมวก็ได้
โอ้ ยสอนลายสอนลายเบิ่งเอาเบิ่งเอา ดูเอาค่ะดูเอาค่ะ พามาเก็บเห็ดแล้วนะคะวันนี้ คุณน่ะ โอ้ย อ่อนเนาะ นี่แม่ผสมขยะเลยค่ะ ยายแม่เก็บอย่างเดียวยายแม่ไม่สนขยะเลยค่ะวันนี้ แม่ก็ไปหาออกอย่างเดียว มือหนึ่งเราก็ถือกล้อง โอ้ยกุ้งไอ้ว่าอะไร
มือหนึ่งเรา
ว่ามันจะไม่ได้เห็นสุพิโล
มือหนึ่งเราถือกล่องมือหนึ่งเราก็
ภาคไปคุณน่ะ
เก็บเห็ดปลายผัก
คุณน่ะอะไรๆ อันนี้เป็นคลิปสั่น สอนสอนกุ้งมึง ชอบน้อยๆแบบนี้ชอบโลกเล็กๆ ชอบดอกเล็กๆชอบขา เฮ้
เมื่อกี้นี่คือมองเห็น
ย สะออนสะออน เพราะมันหลายนี่ถ้ามันเลือกได้ฮะเนี่ย ความสุขของยายแมว นี่คือความสุขของยายแมว โอ้ยหอมมัน เสียผ้ากุ้งข้างในหอมหอมกุ้ง
หอมบ่
อืม
ยังได้กินอยู่จ้ะ
หอม
น้ำยาฉีดผ้า
นั่นแหละมันติดมาพี่วะ
กุ้งกุ้งฉีดบ่ให้เสื้อผ้ามันเหม็น
โอ้ย สะโอนสะโอน ฮะ นกน้อยๆละลายนกกุ้งเนาะ
นะ
ปลามันดีๆกุ้งเทียวเนี่ย โอ้ยน้องเอ้ย
ค่อยๆขึ้นเด้อ
อืม
แล้วเราก็ย่างหนี
เดี๋ยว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 ยืดหลังจังน้อยก่อน <laughs> ดูเอาเพื่อนเพื่อนดูเอา นี่ขนาดแค่โชว์เล็กๆนะเนี่ย ยืดหลังก่อนยืดหลังก่อน ตายตายตายลูกแดงก็ยังเต็มป่าอยู่นะคะ ดูจ้าลูกแดงของเราก็ยังเต็มป่าอยู่ เนี่ยความสุขเบิ้งไปเฮ็ดไปกินไป อืม อยู่นี่หวานแฮะ
ย่างดี
บ่ผสมอ่ะกุ้งอืม พี่เหยียบตรงไหนอีกเนาะเนี่ยเนาะ อืม
เดี๋ยวคุณพายางย่างขึ้นไป
สูพิโล บ๊ายบายนะคะ